ใส่เสื้อได้นะพี่ก้อย
กางเกงไม่ได้เหรอ
กางเกงไม่ได้ก็เลยเอาใส่กางเกง
นะขอมือหน่อยครับ ขอมือหน่อย
กางเกง
ขอบ้านขอมือหน่อย ขอมือหน่อย
ใส่เสื้อได้เฉย
อ่ะอันนี้ก่อนเร็วไปไม่ได้ไปไม่ได้ อันนี้เร็ว
ลงน้ำอย่างเดียว
เออจะลงน้ำนั่งลงเร็ว
นั่งลง
นั่งลงก่อน นั่งลงว้ายเก่งขอมือหน่อย ขอมือหน่อย ขอมือหน่อยครับ โอ้ยเก่ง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 โอ้ยเก่งจังเลยโอ้ยเก่งเก่งเก่ง
เก่งอ่ะมัน
เก่งจังเลยโอ้คาร์บอนเก่งจังเลย
ตัวยาวก็จริง
เก่ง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 โอ้เก่งจังเลยลูกฮะทำไมเก่งจังเลยอืมเก่งจังเลย เก่งเนาะ
ทำอะไรได้บ้าง
ทำได้แล้วคาร์บอนเก่งจังเลยแต่ขอมือขอมืออีกได้ไหมคาร์บอนบอกเหนื่อย เหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้ว
ขอมืออีกข้างนึง
โตเยอะมากเลยเนาะ
ขอมือขอมือหน่อยบ้าน
ไหนขอมือหน่อยครับขอมือเร็วขอมือหน่อยขอมือหน่อยจ้าเอ๋ขอมือหน่อยครับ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  จ้าเอ๋
เอาน้อง
คาร์บอน
คาร์บอน
อาคาร์บอนอาคาร์บอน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  หนักกี่โล
บอกยายที่บอกยายที่
ของแนนยังได้ไปนู่นไปนี่บ่อยนะเขาไม่เคยได้ไป
บอกยายที่ยายยายซื้อน้องให้หน่อย
โอ้พอ พอไปแล้วไม่บอกกลับมาไม่
ขอมือนะขอมือขอมือ
เอ้ย
นั่งลงเลย
นั่งลงก่อนเร็วนั่งลง
นั่งลงตีนะ
เอานั่งลงนั่งลงก่อนเร็ว
นั่งลง
นั่งลงเร็ว
นั่งลงนั่งลงเร็ว
นั่งลง
เออ
เอ๊
ขอมือ
เก่งเก่งเก่งเอาใหม่เอาใหม่นั่งลงนั่งลงก่อนเร็วนั่งลง
ในบ้านจะไม่ทำแบบนี้นะ มานั่งกันนั่งอย่างนี้นะในบ้านอันนี้
เอ๊ะ
อยากไปต่อแล้ว
ใช่ใช่เขาอยากเดินเที่ยว นี้นี้ต้องเอาใส่รถแล้ว
ไม่ได้อยากนั่งอะอยากไปต่อแล้วอะ
เป็นหมาที่ไม่กลัวอะไร
คาร์บอนครับ ขอมืออีกข้างนึงเร็ว
เห็นอะไร
ได้ข้างเดียวเหรอ
ตัวเล็กไม่เคยกลัว
ไม่กลัว
วิ่งใส่อย่างเดียว
เขาอยากเล่นไงคิดว่าเล่นได้
เออคิดจะไปเล่นกับเขาอะ
ใช่
แต่พันธุ์นี้ไม่มีแบบโดนกัดใช่ไหม
ไม่มีก็
มีโดนหมายถึงว่าโดนพันธุ์อื่นกัดเสียชีวิต
อยากมันยังมันถึงไม่กลัวไงมันยังไม่เคยโดนใครทำอะ
โอ้
ไปไม่ได้
เลยไม่กลัวไงถ้าเคยโดนขนาดโดนแมวกัดยังถอยหลังเหมือนกันนะไอ้นี่กัดไอ้นี่จะตบกู
ยังยังอยู่
มาเร็วมาเร็ว
คาร์บอนไปไหน
มานี่เร็วมานี่เร็ว
มันจะล้างไปไหน
นะ
ล้างไปเที่ยวไหน
หมูเหรอ
นั่นแหละ
หมูเด้ง
นั่นแหละ
หมูเหรอ
ดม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 
เป็นคนหล่อ ให้คน